พอแล้ว
เฮ้ยไม่ตายนะเว้ย ไม่ตาย เออเดี๋ยวเก็บก่อน
โอ้โหเพื่อนแม่งชุ่มคอว่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดินทาง
เอาเดี๋ยว อ่ะกูให้มึง
เออโอเค
กูให้มึงเดี๋ยวกูเอานี้ไปซื้อใหม่
เดินดีๆนะเพื่อนอย่าวังโดนส้นตีนไม่หนีวะ
<laughs> ไม่ขำเลยนะเนี่ย เนี่ยไม่ขำนะเนี่ย
ไม่ขำเฮียอะไรกูไม่ใช่ตลกนี่
หน้าเหี้ย เออ
ไอ้เฮีย
ไอเดี๋ยวเจอกันเว้ย
แหมรถพระป่า ตายทั้งคันแม่งไม่ตายไอ้สัตว์เสือกเมา โอ้
มึงก็น่าจะตายที่พวกนั้นน่าจะรอด
โอ้ น่าจะตายนะ กูว่าไม่ตายเพราะรถหรอกตายเพราะเมาเลยไอ้เสี้ย
อย่าเฮียไอสัตว์เอาไอสัตว์
ไอ้เสี้ยไอ้เสี้ยเรียกไอ้เสี้ย
ไอสัตว์นี่คำฮิตเลยนะ
โอ้โหแต่อยู่นี่ก็วังเวงเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ไหมได้ยังได้ยัง
เอายัง
เอาเอาจริง
เอายังอ้าวเริ่ม
พี่มันจะ ไคลแม็กมันจะจบตรงไหน
เอาแล้วแต่คุณแล้ว
ก็นี่แหละไอ้พี่ ชงท้ายแหละแล้วก็
ผมไม่รู้มุกคุณเลย
พึมพำพึมพำพึมพำ แล้วก็ไป
ไม่น่ารอด
อืม
ให้มันออกไปนี่ไงมันออกไปแล้วก็บ่นเดี๋ยวกูซูมไปหา
ใช่ แล้วก็ ซูมเอ่อวาย
ทางขึ้นมา บอกกูขอยืมร้อย ไปซื้อพิซซ่ากิน โอ้ไอ้เหี้ยพิซซ่าเลยเหล้าขาวเออมันจะได้มีมุก
ไอ้ มึงเป็นคนหรือผีก่อนขาดไปตอนนะ
อ่าอันนี้รู้แล้ว คนหรือผีแห่ถีบ กูคนไอ้เหี้ยกูมาหามึงกูตามมาเนี่ยเดินทั้งวัดเลย โอ้ อ่ะพร้อม
เอาเพิ่มบ้างใช่ไหม
ฮะ เนี่ยผมจะเดินไปตรงนี้มานั่ง วนก็วายอะ เป็นห่วงเพื่อน พร้อม
อ้าวอ้าวห้าสี่สามสอง
โอ้เนี่ยจัดให้หลวงพ่ออย่างดีเลยเนี่ย โอ้ยไอ้บนแม่งไปไหนวะเนี่ย โอ้ ได้ข่าวว่ามันไปพระป่าไปต่างจังหวัด รถฟ้าม ตายทั้งคัน โอ้ยกูเพื่อนกูตายเปล่าวะเนี่ย นะ คนเราทำบุญยังตายได้เลย
เฮ้ยไทยโอ้โห
เฮ้ย
มึงอยู่นี่เอง
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงอย่ามานะกูมีพระ
อะไร เออ อะไรมึงกลัวอะไรกูขนาดนั้น ฮะ
มึงเป็นมึงเป็นคนหรือไม่เป็นผีเนี่ย ไอ้สัตว์
คน
ฮะ
กูคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยดึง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 คน คนคนเห็นไหมคนไม่ทั่วแค่นั้น
เอ้า
เออ
ไอ้รถพระป่ามึงอะตายทั้งคันก็ดูข่าวอะเอ้าแล้วมึงรอดได้ยังไงวะ
โห
มีพระดีสิท่า
ไม่ใช่
ทำไม
<laughs>
หัวเราะก็ถีบแม่งเลย
นี่ ไม่ต้องพระเพ้ออะไรทั้งนั้นนี่นี่นี่อ้าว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 ลองดูนี่
อ๋อมึงรอดตายเพราะไอ้นี่ใช่ไหม
นี่แหละ เออกินก่อน เออโอ้ยเมา
เพราะไอ้สัตว์ เหล้าขาวนี่
เป็นไง อ้าวนี่แหละกูรอด
อ๋อ
กูรอดเพราะไอ้นี่แหละเออมันมีพระคุณกับกูเนี่ยเนี่ย
รอดตายเพราะ รอดตายเพราะเหล้าขาวเนี่ย
ใช่
ทำไมมันเป็นไง
อ้าวกูกินเมาเขากลับบ้านเขาทิ้งกู กูก็ไม่ตายกูก็ไม่ได้ขึ้นรถไป
มึงก็ อ๋อมึงก็รถประป่าไม่ทัน
ไม่ทัน
มึงก็รอด
รอด
โธ่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันมีอะไรกับกูเนี่ยกูคิดว่ามึงเป็นผีนะเนี่ย
เออ เออเฮ้ย
หากูยากไหมเนี่ย
ยากก็ดิโอ้โหมีแต่ของเก่าๆว่ะ
เออทีนี้ดี
เออนู่นอะทางนู้นเราไม่รู้ไกลลิบๆอะ
มี เออมีของศักดิ์สิทธิ์เยอะเออ
มีมีเป็นโบสถ์โบสถ์นะ
เออมีเยอะ
โบสถ์นะเก่าเลยนะนะโบสถ์วิหารนะ
กูก็อยู่ตรงนี้แหละเออกูรักหลวงพ่อก็อยู่นี่แหละ
เออเออเว้ย
มึงมีอะไรมีมีอะไรกับกูเนี่ย
ก็มาหามึงจะถามลูกสุกดิบกัน
กูอะสุข
เออแต่ตอนเนี้ย
ทำไม
เฮ้ย ไม่มีตังค์เลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยแดกเหล้าหมดก็ไม่มีตังค์เนี่ย
จริงว่าเพื่อน เพื่อน จริงไม่มีตังค์
โอ้โดนเนี่ยโดนไข่กูแล้วนะ
เฮ้ย ยืมสักร้อยดิ
ฮะ
ยืมสักร้อย
พอไหม
ร้อยเดียวโถเพื่อนเนี่ย
พอไหม
มี
ไม่ร้อยหนึ่งนะพอไหม
อ๋อ
ไม่กูนะมีให้พอให้มึงไหม
เอ้ยคนอย่างเสียไผ่มีอยู่แล้ว
ไอ้ เสีย อ่ะ
นั่นน่ะ โอ้โหเนี่ยกูไม่ไปรักหมาจะไปรักใครวะไอ้ไผ่
ไอ้เหี้ยปราบ
กูเนี่ยมีเพื่อนมึงโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูถีบ
กูชอบมึงตรงเนี้ยโอ้โหไผ่เอ้ยโอ้โห
แม่
เนี่ยผู้มีพระคุณร้อยหนึ่งนะ
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ เออแหมไม่รักหมาแล้วจะรักใครไอ้เหี้ยนี่แม่ก็เดี๋ยวถีบแม่งอีก
เออเนี่ย อ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เอ้ากูให้มึงไงเดี๋ยวกู
กลัวมึง
กูไปซื้อใหม่
ไม่กลัวมึงไม่ถึงบ้านไง
อ่ะแล้วเออนั้นกูเอาไปแล้วกันนะ
เออเออไป
เออนั้นมึงโชคดีโชคดีโชคดีเพื่อน
เดี๋ยวเจอกันเพื่อน โชคดีโชคดีเออ
อืม
อย่า เนี่ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนส้นตีนใครนะเด็กวัดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค ว้าว
นี่ มีเพื่อนแต่ละคนแม่งกวนส้นตีน แม่ง มันบอกไปว่าป่าไอสัตว์เสือกเมาดีนะแม่งรอด เออเล่าข่าวช่วยได้ โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กูไม่อยากเจอเพื่อนแบบนี้เลยว่ะ กูอยู่วัดดีกว่ามีความสุข ไอ้บน ระวังส้นตีนเขานะเว้ยเพื่อน เด็กวัดอะแม่งกวนตีนเยอะนะ หาคนมาทำบุญมั่งไม่ใช่ว่าโอ้ยหาแต่เหล้ามาเข้าวัดไอ้บ้า โอ้ ทำไง ปวดหัว นอนดีกว่า ได้เวลานอนแล้ว พอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนอนดีกว่า ชีวิตเราอยู่แค่นี้วันๆดูแล ของเก่าๆแล้วก็นอน อย่างอื่นเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ นอนนะ
อืมครับ
ตอนที่ช่วงที่ ไป <coughs> จัดอีกนั่นเลยผมก็ได้หยุดคำพูดต่อ
ถ้าเจาะก็ต้องมีเจาะ
ใช่ไหม ไม่ต้องเจาะเลยอ่ะ
ส้น ส้นตีนเนี่ย
เจาะเหมือนเดิมนะถ้าไม่เจาะมันก็
ถีบเห็นหมดแล้วใช่ไหม
พอพอพอส้นตีนเสร็จปุ๊บ
เหมือนเดิมแล้วก็เท่าเดิม
เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่พี่ก็เบรกไว้ตรงนี้แล้วพี่ก็ไป จับจับตรงนู้นมาพี่ไผ่ก็ไอ้ส้นตีนเนี่ยผมก็เล่นต่อเนื่องไงมันก็จะได้อีกมุมหนึ่ง หนึ่งสอง
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เฟรมอื่นอ่ะ ผมจะนอนแล้วโอ้โหรำคาญเพื่อนเอ้ยมึงระวังส้น
เอาไงต่อพุ่มกับ
คืนนี้มันผ่านไปแล้วอะพิธีเพชรใช่ป่ะมันหลุดไปแล้ว
อืม
แต่ว่ามันมีอาการอะไรข้างหน้าอีกอะ อาจารย์มนมีอาการอะไรข้างหน้าอีกอะ เราต้องไปห้ามอะไรทำนองเนี้ย
นี่มันหลอกงี้ใช่ไหมมันเดินมานี่
เพราะเมื่อกี้มันหลุดไปแล้วมันจบไปแล้ว
เกียดขึ้นไปใช่เกียดขึ้นบนบน
เออกูไปแล้วนะ แล้วทีนี้ทีนี้จะไปคุยกันเรื่อง
อ้าวเขาไหนเข้ายิง ตรงนี้นี่นี่ตรงมือ
คืนตังอ่ะ
พอเพราะเยอะไปไม่ เข้ายิงนี่เดินเข้าไปพอเบรกเอออย่างเหมือนคุยกับไผ่เนี่ยรู้จะเจาะตรงนี้เหมือนขึ้นไปข้างบน ถอยหลังมาหน่อย หันหน้ามาทางนี้ หันเออมองนี้ เออมันหลอกเหมือนคุยกับไผ่นี่แหละ เราไม่ต้องขึ้นบน ติดรถไม่เกิด
เอาเอาเอาตอนไหน
ไม่เจาะมันเจาะมันไง
เขาเขาลึกหน่อยก็ได้
แล้วกูก็ต้องขึ้นไปข้างบนอีกไงเดี๋ยวมันพังเข้ามาอีก
เขาลึกเลย เขาลึก
เอาแต่แรกเลยป่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องส่งมาหรอก
ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้
บังไหม
ได้ได้
สวย
บัง
ได้กำลังบีบมัน
ถ้าก็คุยอะไรมั่งอ่ะ
สาม
ก็เดี๋ยวเอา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  ช็อตสองช็อตช็อตสองช็อตพอ
เดี๋ยวต้องมองไปมานิดนึง มองเออมองเยอะไปมองต้นเสาอะ
ต่ำหน่อย
มองขึ้นนิดนึงสายตาเออ บีบหนีรถ เอาคุยกับมันทักทายที่แรกอ่ะเรียกมันอ่ะใช่ไหมอืมไป
ไผ่ อยู่ไหนวะ อ้าว ไอ้ไผ่มึงอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ยเดียว
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นคนหรือมึงเป็นผีเนี่ย
แหละ
เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวโดนสตีน
โอ้โหเพื่อนเล่นแรง
เป็นคนหรือเป็นผีเนี่ย
เออเป็นคนโธ่
เอ้า
เพื่อน
กูดูข่าวมาเนี่ย
เออ
รถมอพระป่าที่มึงไปอ่ะฟ้ามตายทั้งคันอ่ะ
เออ
เอาแล้วมึงไม่ตาย
อ้าว
มึงมีพระดีเหรอ
เมื่อ
กูเลยไปถอยมันคำมันสวนมันตัดหญ้ามันติด
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้อง
ให้มันเล่นให้เขาเล่นคนเดียวไหม
ทำเลยมันรู้มันรู้หลายแค่สั้นเลย
เออมันรู้แล้ว
เออเล่นคนเดียวเลยนี่กู
ตอบคำถาม
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดเป็นช็อตๆไปอยู่แล้ว
มีนี่เออคนเดียวคนเดียว อ่ะโอเคเอาไหมอ่ะผมจะได้ไม่
มันสวนข้าวแล้วมันตัดหญ้า
ยากอะดิเพราะมันมีมันมี master อยู่แล้ว master มีอยู่แล้ว อ้าวไอ้ไฟ
เอาไปเลยไปเลย
นั่นแห่เองนะ
อ้าวไผ่เอ้ยมึงอยู่นี่นี่เองไอ้ห่าเอ้ยตามหา
นี่เอง
เออ เออ ได้ โอ้โห โอ้โหเป็นคน เนี่ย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 ลองจับดิจับดิจับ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 เออเนี่ยจับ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  เห็นเปล่าเป็นคน เออ เป็นไงบ้างวะ โอ้โหเออ เออเออ เออ เออกูนึกไม่ออก
รอดมึงรอดตายเพราะพระเหรอ
เออเอาตัดเฟรมตัด
นี่รอดตายเพราะไอ้นี้
ไปเลยไป
อ่า เอ้ย นี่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  เออนี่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  อ่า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  อ่าเอาเลยเลย เป็นไง เออนี่แหละกูรอดตายมาเพราะไอ้นี่แหละ เออ ก็กูกินเนี่ยกินได้ดีเดี๋ยวแล้วก็กูก็นอน กูหลับ กูก็ไม่ได้ไปกับเขาเขาทิ้งกูแค่แค่นั้นเองจะโธ่ไอ้ไผ่เอ้ยแค่เนี้ย เอ้ย เออ เป็นไงบ้างวะ เออ เออเออ เฮ้ยไผ่ เฮ้ย ยืมตังค์หน่อยดิวะ เออเดี๋ยวกูมาคืนเดี๋ยวกูมาคืน เออ เออร้อยเดียวร้อยเดียว จริงๆเออเออโอ้โหเพื่อน แหมไม่รักมึงแล้วจะไปรักใครวะไอ้ไผ่นี่แหละมึงเพื่อนกู โอ้ยโอเค ไปแล้ว เฮ้ย บ๊ายบายนะเพื่อนเดี๋ยวเจอกัน
ชัดโอเค
โอเคได้
อ่ะ อ่ะเองเลย
เองเลย
ซูมไปเลยเจาะนิดหน่อยเอานิดเดียว
อันนี้เดียว
เยอะแล้ว
เอาตรงไหน
ตอนขี่
เอานี่แหละที่พูดกันมานี่แหละพูดอะไรไปมั่ง มองไว้มองนี่เลยหลอกเอาไม่ต้องเข้า มองงี้นะ อ่ะ
เดี๋ยวผมผมผมเริ่มให้ก่อน
อ่ะ
มันต้องเล่นเอง
ไป ไปเลย
เฮ้ย ไอ้บน เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นผีหรือเป็นคนวะ โอ้ไอ้สัตว์ ฮะ มึงยังไม่ตายเหรอ โอ้โหแสดงมึงมีพระดีดิ ฮะ ไม่มี อ๋อมีโอ้โห เออเออเออบุญเลาะ ไอ้เฮียเหล้าขาวนี่หว่า ทำไม อ๋อพอป่าไปเขาตายทั้งคันน่ะ มึงไม่ตายนะมึงปาฏิหาริย์มากเลยนะ ฮะ มึงเมา พอเมาแล้วขึ้นรถพอป่าไม่ทัน ก็เลยไม่ได้ไป โอ้ไอ้ส้นตีน เออมึงไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวกูจะนอน มีเพื่อนอะไรนะ อ่ะยืมร้อยหนึ่ง ไอ้เวร กูไม่น่าคบกับมึงเป็นเพื่อนเลยเนี่ย ยืมร้อยหนึ่ง ไม่ทำอะไร ไอ้สัตว์ซื้อเหล้าขาวอยู่สิท่า เฮ้ย อะไรสิ่งอะไรนะมึงอย่าลบหลู่เขานะเว้ย เออมึงไปไหนก็ไปกูนอนแล้ว กูขอนอนก่อนนะเว้ย เดินดีๆระวังส้นตีนเด็กด้วย กูนอนแล้ว
นอน
โอ้
นอนนี่นอนนี่นอนเลยนะนอนเลย ไม่ใช่นะนอนทำมา
แม่งเพื่อนดีเพื่อนแม่งโอ้โห
มามา
ฮะ อ๋อกูละเมอเว้ย
นอนหงายท้องไปพี่